สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับ
น้องมนต์นะคะ
น้องขวัญนะคะ
วันนี้จะพา
สัมภาษณ์
สัมภาษณ์ยายทวดค่ะ
ไปดูกันเลยค่ะ
อันนี้ยายทวดนะคะ
ยายทวดทำอะไรอยู่เนี่ย
สาวอันฟักหลอก
อ๋อ เฮ็ดอีหยัง อันนี้มันคืออีหยัง อันเหลืองๆ
อันนี้สาวฟักหลอกก็เป็นเส้นไหม
อ๋อ อันเหลืองๆนี่ฟักหลอกติแม่
อันนี้ฟักหลอก เขาบอกภาษาลาวเขาโลด
อ๋อ แล้วต้มไปเรื่อยๆจังซี่ติ
สาวไปเรื่อยๆจนแล้วพุ่นแล้ว
แล้วคันสาวแล้วมันเป็นจั่งใด
มันก็เป็นเส้นไหมจังซี่แหละเนี่ย
อ๋อ
เป็นเส้นไหมจังซี่เนี่ย
เส้นเหลืองๆ
เส้นเหลืองๆ
เอาเส้นอันนี้มันเอาไปเฮ็ดอีหยังแม่ใหญ่
เขาไปทอผ้าไหม
ทอใส่อีหยัง
ทอใส่ฟืม
อ๋อ
ฟืม 45
แล้วไอ้เหลืองๆจังซี่
อันนั้นเหลืองเป็นฟักหลอก
ฟักหลอกมันเอามาจากอีหยัง
มันออกมาโต มันออกมาม่อน ตัว
ต้องม่อน ตัวม่อน เลี้ยงม่อนซะก่อนติ
เลี้ยงม่อน เฮาแก้มตัวน้อยๆซะก่อน
อ๋อ
ทีแรกมันเป็นบี้
อ๋อ
ออกจากอันนี้เป็นบี้ บาดออกเป็นบี้แล้วแล้ว ได้อาทิตย์หนึ่ง 7 มื้อ มันก็มาเป็นตัวม่อน
อ๋อ แล้วเฮาก็จะค่อย
เก็บใบม่อนมาแก้ม
อ๋อ แล้วจะค่อยสิได้อันนี้มา
เออ 4 มื้อ 5 มื้อ มันก็มาลงนอนขี้ขน มันก็แก้ม
เป็นเส้นไหม
บัดนี้นอนสองก็อีก 4 มื้อ มันก็มาลงนอนสอง นอนสามก็อีก 4 มื้อ ก็มาลงนอน นอนใหญ่ก็อีก 5 มื้อ ก็มาลงนอนใหญ่ อีกอาทิตย์หนึ่ง มันก็เป็นฟักหลอกตัว
แล้วอันนี้ต้มโดนปานใดแม่ใหญ่ ยังค่อยสิเป็นเส้นได้
อันนี้ก็ต้มจนว่าหม้อฮ้อนพุ้นแล้ว หม้อฮ้อนหม้อฟดพุ้นแล้ว ยังสิออก
ต้องเอาหลายๆโต หลายๆฝักจั่งค่อยสิได้เส้นหนึ่งติ
เออ จังซี่แหละเนี่ย หลายๆฝักจังซี่แหละจังใดเนี่ย เนี่ย เอาสาว เอา
แล้วมันก็สิเป็นเส้นหนึ่งจ้ะ
เออ เอา
เส้นไอ้ฟักอันนี้ยามนั้นมันก็สิเป็นอันใหญ่ๆแบบนี้เนาะ แล้วก็
เอา 7 มื้อน่ะมันเป็นฝักเนี่ย
เป็น
ฝักนึงอีหยัง
แล้วเฮาเอามาต้มมันก็สิเป็น
บาดนี้มันก็เป็นเส้น
อันลีบๆ
เฮามาสาวตัดนุ่งๆนี่ก็มีแต่ไหมสาว
อ๋อ แล้วแม่ใหญ่ อันนี้เฮาเฮ็ดแล้วมันเป็นสีเหลืองๆจังซี่ แล้วมันคือไปเฮ็ด
เป็นสีเหลืองๆ
เฮ็ดเป็นสีเขียวสีหยังได้ ย้อมสี
เฮาก็เอาไปอันดอง แล้วเฮาก็มาเข็นใส่ใน เข็นใส่ในแล้วล่ะ เฮาก็มาแกงใส่โบกเดี๋ยวตัว เฮาก็ยังค่อยมาแลงออกย้อม
แม่ใหญ่ ไอ้ตัวเขียวๆมันคือหยัง
คือตัวม่อน
แล้วมันเป็นจั่งใดบัดเนี่ย
บาดนี้ตัวเขียวๆแล้วมันมาสุก
สุกแล้วมันยังค่อยสิเป็นอันนี้
สุกแล้วมันมาเป็นฟักหลอกตัว
อ๋อ
มันเป็นฟักหลอก
น้ำขวัญลองสาวเบิ่งดู กับน้องฟิล์ม
เอา ยืนนี่ก็ได้ กูสิดึงให้มึง เอา ใช่เหรอ
อ๋อ แล้วก็เอาไม้คีบให้ฟักมันลงไปข้างล่าง บ่ให้มันขึ้นมานำนะ แล้วน้าขวัญก็ดึงไป
เนี่ย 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 เอา ดึงถอยๆมาสิ มันยังบ่ยาก
ตัวเล็กแน่แล้วเนี่ย
ตัวเล็กเด้ เอาดึง
ดึงใส่คุถังไว้นะ
โอ้ย ยากอยู่มัน
อันนี้คือดักแด้ที่เฮากินติแม่ใหญ่
อันนี้คือดักแด้นี่ สาวแล้วมันเป็นดักแด้
อ๋อ สาวแล้ว เส้นอันนี้ขึ้นไปเบิดแล้วก็สิเหลือแต่ฝักมันใสๆ จังซี่
เออ เหลือแต่ฝักมัน
ตัวที่เรากินคือ
แล้วก็ไปคั่วกินได้ติแม่
บัดนี้ก็
คั่วกิน
สาวแล้วก็ได้กินดักแด้ กูสิสาวกูกินนี่ล่ะ กูว่ามันไปทางไหน
หยิบขึ้นมาให้กินนะ
มันกินได้เด้อติแม่ใหญ่ตัวนี้
เอ้า มันก็กินได้ตัว มันหล่นลงมาจังซี่ เอ้า อันตัวแดงๆ นั่น
ร้อนนะนาขวัญ
เอ้า น้อยกูก็แล้วเท่านั้นตัว
อู้
กูมาเป็นวิธีสิสั่น สาวแล้วเท่านั้นบ้าง
กินดูดินะขวัญ
น่ากลัว
อร่อยไหม
มันอะ
แซ่บบ่
อร่อยไหม
มันมีความมัน
มัน สาวแล้วแล้วก็สิได้ประมาณนี้นะ เป็นเส้นจังซี่เลยนะ
เรื่องเดียว
สามารถเอาไปทำผ้าได้
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องพวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ